15 นาฬิกา 15 นาที ไวๆ อ้วน ไวๆ เร็วๆ เร่งมือจนตาสวด สองน้องนางเฮา ไวๆ สู แล้วเราขึ้นไปหาอาบน้ำอาบใน ขับรถช้าๆ เผื่อสิฮอด เดี๋ยวมืดอีก บักอ้วน โอ้ย บ่ได้ไปแท้ๆ มื้อนี้ กูเห็นแล้ว กูแนมเห็นแล้ว คนสิบ่ได้ไป กูเห็นแล้ว ปูน อ่ะ ปูน อ่ะ หมุน หมุนแท้ๆ เขาเนาะ โอ้ย ปูน โอ้ เอา เหี่ยเบิด เออ คูเบิดนะ บ่ได้ยัง เออ สลายไปแล้ว บ่มาใกล้เฮาดอก เป็นตาหน่ายแท้สู <laughs> สู เป็นตาหน่ายแท้ อยากได้เบิดท่งนี่เด้เนาะพี่น้อง ข้าวเฮาผู้เดียวนะวะ เฮาอยากได้เบิดท่งนี่เด้วะ เบาๆ เบาๆ ตายนะ ข้าวเหี่ยเบิดนะ ข้าวหล่นเบิด อย่าฝืนเลยที่รัก โหดดอก มันยังบ่ทันตกดอก ย่านมันไปก่อโตกันนะ ซุมนั้นนะ กระบะคันสี่พู้น โอ้ย มันมาแล้วนี่ หั่น มาแล้ว สายรถน่ะ อ้าว เสียงรถบ่แม่นติ ตกแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วพู้น พู้น ตั้งจ้องอ้วน ไม่แรงหรอก ลมพัดไปหมดแล้ว พี่น้องเบิ่งคนกางจ้องให้ข้อย
อยากไปบุญ แต่ฝนตก
อยากไปบุญ เอ้า โอ้ย มันสิขาดนะฮะอ้วน เร็วๆๆๆ
บินแล้ว ร่มบินแล้ว
เบิ่งดูตกแล้วฝนนะพี่น้อง เฮ้ย สิฟ้าวขึ้นเฮ็ดหยังละบาดนี้
อยากไปบุญ
ซุมโตสิฟ้าวขึ้นเฮ็ดหยังเฮ้ย ปีใดปีนั้น หน้าบักน้อย มึงดู พู้นมาแล้ว พู้น
เข้าร่มดีกว่า
จะแม่นคัก โอ้ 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 คักปานหยัง อย่าไปใกล้ต้นไม้ ออกจากต้นไม้แม่สู ไป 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 เพิก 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 เพิก
ไม่ได้ใบบุญเลย
ไปขนลูกเร็วๆ ขนเร็วๆ โอ้ โอ้ เป็นคัก คัก คักหลาย คักปานหยัง คัก โอ้ย ย่างแฮงอีกต่างหาก คักปาน อ้วน อย่าไปใกล้รถ ม่วนกว่านี้ไม่มีแล้วทุกคน ม่วนกว่านี้ไม่มีแล้วจ้า <laughs> กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ฮะ อะหยัง ปิดเน็ตด้วย ป๊า มืดมาเต็มที่เลย สิว่าแนวใดซะนะ ข้าวเคิ่งท่ง โอ้ย บ่ทันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดก็บ่ทัน โอ้ อ้วน โน่น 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 พู้น โชว์กองทางหลังพู้น <laughs> มันบ่เมื่อยติเจ้า มันเย็นเสยแล้ว โอ้ย โพดโพ โพด โอ้ย โอ้ แนวใดก็บ่ทันแล้วแหละ เออ ไปตากพู้นแหละ เนาะ โอ้ย จะแม่นเนาะ จะแม่นมึงตกบ่อายเด้ โอ้ย พี่น้อง <laughs> ยืนอยู่คันนาก็สิปลิวละ ตกทั่วเลยได๋พี่น้องเอ้ย มันตกไปทั่วทีปเลยได๋ บ่มีแต่ข้าวเฮาดอกเปียกนะ ข้าวคนอื่นก็เปียกคือกัน รถไถก็มาคาบาดนี้ มันบ่ได้นะบาดนี้ บ่ได้ซ้ำบาดนี้นะ เด็กๆ ออก ตีนหน้ามันน่ะ คันตีนหน้ามันหมุนน่ะได้อยู่ อย่าไปใกล้รถนะ ไม่ต้องไปใกล้เลย โอ้ แล้วเบิ่งมันยังมืดอยู่ มืดฮอบทีปบาดนี้ บัดมันมาคักๆ แป๊บเดียวบ่ได้พอฮอด 10 นาทีพี่น้องเอ้ย ตามที่เฮาถ่ายคลิปน่ะโลด ดูผู้น้ำเต็ม โอ้ น้ำจนหงเบิดเลย ผู้เต็มเบิดเลย สิเอาขึ้นทางใดบาดนี้ โอ้ แฮงกะแฮง มา บรรยากาศดีพี่น้อง ตะเว็น ไปแฮงกะแฮง โอ้ย โอ้ย กระเป๋าเปียกหมดแล้วนี่ กระเป๋าเปียกหมดแล้ว มันแฮงกะสิหนักแล้วบัดนี้นะ โอ้ย จะแม่นคักเนาะสู
หมาก็หมา ฝนตกนี่ ฝนมันตกอีกแล้ว
ปีใดปีนั้น ท่งนี่นะ ปีแล้วนี่ก็ฝนฮำ หากบ่ได้แฮงปานนี้